และก็สาระภาษาต่างประเทศค่ะ เด็กหญิงกรพันธ์ แล้วก็ลำดับที่2นะคะเป็นการกล่าวสุนทรองชนะเลิศอันดับ1นะคะ แล้วก็คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ คุณครูเหยารุ่ยหลินค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณครูเติ้งผิงผิง กีฬานะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองค่ะ รองก็ แดนเซอร์นะคะที่ประกอบจินตลีลาก็จะมีเด็กชายวีรวิทย์แสนเวียน เด็กชายวีรชัยพลาฤทธิ์เด็กหญิงธิดาพรยศบุญเรือง เด็กหญิงนิชากรสืบจิต เด็กหญิงกัญญารัตน์ลาพัง เด็กหญิงพัชริดาผาลา เด็กหญิงชุติมาดัชยาวัฒน์เด็กหญิงมุทิตาอาจคำพันธ์ค่ะ ระดับ1ระดับประเทศนะคะที่ทุ่งสง ครูบุญยงสารารัตน์คุณครูทัศภูมิหงฟ้อน คุณครูระยา เรียนเชิญเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเราด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
การที่ได้ รางวัล ระดับประเทศเนี่ยเป็นอะไรที่มันยากมากนะ แต่รางวัลที่ได้รับชนะจริงๆก็ ต้องขอบคุณทางสำนักศึกษานะ ที่ทำยังไงให้การเดินทางไปกลับ ปลอดภัย รถเดินทางยังไงแบบไหนไปยังไง นะต้องขอบคุณทางท่านผอ.ธรรมศักดิ์กับสน.พรพันธ์วางแผนกันมา แล้วก็ที่ไปกันทั้งหมดเนี่ยก็พลังกันทั้งหมดผอ.อาทิตย์เอง หัวหน้าเอเนี่ยก็คุมรถตลอดพี่รุนก็นั่งรถกันไปกลับมา 2,000 กิโล นะครับก็ทำให้งานทุกอย่างราบรื่นได้ ไม่มี
เชียงรายไม่มีครับ
แต่ผมกำลังคุยนะ อาจจะมีระดับภาคใช้เงินเท่าไหร่ผมใช้เงิน3 ล้าน ตอนนี้มีคนรับอาสาเป็นเจ้าภาพ องค์การบริหารจังหวัดนครราชสีมา ผมกำลังหาวิธีการว่า ถ้าสันนิบาตเทศบาลช่วยภาคอาจจะเป็นไปได้นะครับก็ ผมไม่อยากให้มันหยุดอ่ะการพัฒนาการศึกษาไปหยุดปีนี้ปีหน้าไปแข่งอะไรเงี้ยเหมือนกีฬาเรานั่นแหละ ซ้อมมาแล้ว นะพอดีมันมีความจำเป็น ต้องให้ไปหยุดเดือนนี้ ก็3 วันต่อเลยพออาทิตย์ไม่อยู่ เราก็ติดกันไปติดกันมา ผมมีประชุมที่สภาล็อกไปอีกเดือนหนึ่ง ก็เลยได้วันนี้พอดีหมอประสิทธิ์นั่งข้างๆกันก็ท่านก็ขอบพระคุณมากที่รับให้แต่อาจจะมีก็ ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องจัดการท่านผอ.ประสิทธิ์หรอกท่านเก่งเราเรื่องนี้ นะครับเพียงแต่ว่ากลางวันผมก็ต่อรองกันว่าอยากกินข้าวที่วัดสะทองบอกว่ามันไม่มีคนเตรียม ก็เลยต้องไปกินข้าวกล่องบางทีก็ยังได้เลยนะ ไม่เป็นไรท่านแล้วแต่เจ้าภาพก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประธานแจ้งที่ประชุมทราบก็ เราเปิดเทอมใหม่เนาะ ในปี66เนี่ยก็ เรื่องรับรองงานการประชุมนะครับ ไม่มีอะไร แก้ไขก็ขอรับรองการรายการประชุมนะฮะไป นะฮะ ก็ไม่มีเนี่ยมีแต่ลดลงด้วย
เรียนท่านรองค่ะ
ครับ
แผ่นที่สองจะมีเรายังไม่ได้รายงาน3 เดือนค่ะ
แบบที่เรา
กรกฎาสิงหากันยา65ค่ะ
คุณไปเอาเทียบมาในใบเดียวมันก็ดูยาก คือสองใบให้ผมดูยังไง
เห็นว่ามันมีปี